สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี พอตอของลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ วันนี้ขอมาจัดอีดำแจ๊ะอีกทีนึงนะคะ อีดำแจ๊ะเนี่ยปากมันมอมนะคะ ปากหมา มันไม่เคยสมสมที่จะเป็นน้องของป้าแตนเลยนะคะ มันเป็นคนตัวดำจิตใจดำจิตใจสกปรกโสโครก เวลามันพูดมันไม่เคยคิด มันบอกว่ามันจะเรียก ตอนแรกนะ ได้ข่าวมันจะเรียกห้าล้าน ถ้าเกิดว่าลุงเนี่ย คดีถูกฟ้อง คดี คดีไม่ได้ยกฟ้อง ถ้ามันชนะนะ มันเรียกป้าแตนนะห้าล้าน อันนี้ได้ข่าวมาอีกคนนึงมาเล่าให้ฟังนะคะ มีคนบอกว่ามันเรียกห้าล้าน แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันเคยบอกแล้วว่าถ้ามันชนะคดีเมื่อไหร่เนี่ย มันเรียกป้าแตนสิบล้าน จำได้ไหมคะ เอฟ ซี สมัยที่อยู่กกอกอะนะ มันเรียกป้าแตนสิบล้าน ห้าล้านน่ะมันไม่เอาหรอก มันบอกว่าน้อยเกินไป มันจะเอาสิบล้าน เพราะอะไรรู้ไหม มันไม่ใช่เอาแค่นี้นะคะ เอฟ ซี เมื่อก่อนนี้นะคะ มี เอฟ ซี ที่มาสร้างบ้านให้ลุงกับป้า ที่หมดไปแสนกว่า แสนสามใช่ไหมคะ นั่นแหละ มันบอกว่ามันจะไปยึดบ้าน บ้านที่อยู่กกอกด้วย ตอนนั้นนะคะ มันออกมาพูดแบบนี้ อีเนี่ยมันเห็นแก่ตัว ใส่ร้ายป้ายสีลุงกับป้าไม่พอนะคะ ใส่ร้ายป้ายสีลุงว่าฆ่าลูกตัวเองไม่พอ บอกชนะคดีปุ๊บ เมื่อไหร่ที่ลุงเนี่ยติดคุกหรือว่าถูกประหารชีวิตเนี่ย มันจะปรับนะคะ มันจะเรียกค่าเสียหายของมันสิบล้าน แล้วยึดที่ทุกอย่างที่เป็นของลุงกับป้าให้หมด จะไม่ให้เหลือเอาไว้เลย ดูความใจดำ ดูความระยำของมันนะคะ เอฟ ซี อีดำแจ๊ะเนี่ย อีปากดำเนี่ย มันเลวสุดๆไหมคะ เอฟ ซี มันสมควรที่จะไปเป็นน้องของป้าไหม ถามหน่อยสิ ขนาดมีพ่อกับแม่ยังไม่ ไม่ ไม่มาดูดำดูดีเลยอ่ะ คิดดูนะ ถามหน่อยเถอะ เนี่ย ออกมาต่อว่าหน่อยสิ ออกมาว่าหน่อยสิเนี่ย ลูกออกมาพูดขนาดเนี้ย คือออกมาตำหนิติเตียนหน่อยก็ดี นะ คือทุกอย่างมันสู่ชั้นศาลหมดแล้วเนี่ย จำเป็นมึงจะต้องมานั่งพูดแวแวแวไหม ฮะ อีปากดำกูถามมึงหน่อย มึงนี่มันเป็นคนสันดานเลวจริงๆนะ เลวธรรมดาไม่พอนะคะ เอฟ ซี นรกก็สั่งให้มันมาเกิดเป็นพี่น้องกับป้า ถูกไหมคะ และตอนนี้มันว่าไงไหม มันบอกว่ามันไม่เอาหรอกห้าล้านอ่ะ มันจะเอาสิบล้าน และมันก็จะไปเอาที่ที่อยู่จำปาดงของป้าเนี่ย เอาให้หมด พอเอาหมดแล้วเนี่ย มันจะเอาไปขายทอดตลาด แล้วมันก็มาดูถูกเหยียดหยามว่า เอ่อ ที่ตรงนั้นน่ะ มันจะพอเหรอ อะไรประมาณนี้ คือดูถูกอ่ะ นะ แล้วก็ไปดูถูกอะไรหรือเปล่า ไปดูถูกองค์ปู่ปริจิตรบอกว่าไม่รู้จะเอามาทำไม ไม่ได้นับถือไม่ได้ศรัทธา เอามาก็ไม่มีประโยชน์อะไร ดูนะคะ ดูความจังไรของมันนะคะ เอฟ ซี นี่เหรอน้องสาวป้าแตน งงมากเลยอะ มึงแค่มาอาศัยเป็นน้องเฉยๆอีควาย นะ มึงไม่ใช่น้องป้าแตนหรอก มึงเกิดมาเพื่อทำลายพี่สาวมึง มึงเกิดมาเพื่ออิจฉาริษยาพี่สาวมึง เพราะว่าพี่สาวมึงทำอะไรก็ได้ดีกับมึงเยอะ ไม่จำเป็นต้องเกิดคดีหรอก เพราะเขาเขาส่งให้ป้าแตนมาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว สวรรค์ส่งมาเข้าใจปะ เข้าใจปะ อีปากดำ กูถามมึงหน่อย ถูกไหม แหมมีการมาบอกว่าองค์ปู่ปริจิตรไม่ได้สำคัญอะไร แล้วแล้วกูถามหน่อยตอนนั้นมึงไปกราบไหว้พญานาคอ่ะ มึงยังไปกราบไหว้เลย แล้วทำไมมึงไม่นับถือองค์ปู่ปริจิตรแต่มึงไปนับถือองค์อื่นน่ะ กูถามมึงหน่อย มึงนี่แบบคือแบบเอาตรงๆนะคะ เอฟ ซี แม่งโคตรเลวอ่ะ นะ แหมมีการบอกว่า ไม่เอาหรอกห้าล้านน่ะ มันน้อยเกินไป ถ้าจะเอาจริงๆเนี่ยจะเอาทั้งหมดสิบล้าน เมื่อไหร่ที่ชนะคดีนะ จะเอาทั้งหมดสิบล้านเนี่ย แล้วที่ที่อยู่จำปาดงเนี่ยจะไปขายทอดตลาดให้หมด พอไปขายทอดตลาดให้หมดแล้วเนี่ย แล้วก็องค์ปู่ปริจิตรเนี่ยที่จะได้มาเนี่ยไม่สำคัญ ไม่ได้สำคัญแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้นับถือ ดูความดูความตอแหลของมันนะคะ ดูถูกเหยียดหยาม แค่ป้าแตนออกมาบอกว่า ป้าแตนนะเอาสี่ล้าน ป้าแตนตอบกลับมึงแล้วนี่ ว่าเขาขอสี่ล้านเขาไม่เอามากเหมือนมึงหรอกสิบล้านน่ะเขาขอแค่สี่ล้านมึงเตรียมเงินไปด้วยนะ เมื่อไหร่ที่ป้าแตนเขาชนะน่ะ นะ ไม่แน่นะป้าแตนอาจจะยึดบ้านมึงแล้วให้มึงไปนอนกระต๊อบก็ได้ มึงจะมีกระต๊อบนอนหรือเปล่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันนะเว้ย นะ โอ้โห อีน้องเลว เลวระยำจริงๆเลยคนอย่างมึงอะ เหลือเชื่อในการที่มาเป็นครอบครัวกับป้าแตนโอ้โห แม่งอาศัยท้องมาเกิดจริงๆอีเหี้ย แม่งใจดำนะ หน้าตาอัปลักษณ์แม่งจิตใจมึงก็ดำด้วยนะ ใช่ไหม เอฟ ซี ดำจริงๆ มึงคิดเหรอว่า ป้าเขาจะแพ้คดี ลุงจะแพ้คดี กูถามหน่อยสิ คนเราที่เป็นผู้สูญเสียนะทำตัวน่ารักน่ารักไม่เป็นเหรอ อย่าทำตัวเหี้ยให้มันมาก นะ มีมึงคนเดียวในประเทศไทยเนี่ย ที่เป็นแม่สูญเสียที่เหี้ยที่สุดในประเทศไทยอ่ะ กูจะบอกให้ จำใส่กระบาลมึงไว้ด้วย มึงอย่าไปดูถูกเหยียดหยามพี่สาวมึงให้มากนะ นะ ถ้าเขาชนะคดีขึ้นมาเนี่ยกราบตีนเขาด้วยแล้วกัน อย่างที่มึงบอกอ่ะ ยอมขอโทษ แต่กราบตีนนะ กูจะบอกให้อีปากดำ ควาย